สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับมังกรเพชร ป.มวลชัยครับ
ครับ ก็เข้ามาตัดเชือกในมวยรอบ CPF เงินล้าน
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ผลงานที่ผ่านมา
ชนะลูกสองเลยครับ
ฮะ
ชนะรวดครับ
ชนะรวดเลยในมวยรอบนี้นะ ชนะใครบ้างครับ
ชนะแหลมโพครับ
อ่า
แล้วก็อีกคู่หนึ่งผู้ใดวะอีกคู่หนึ่งใครเด่นมณีครับ
อีกคนนึง เด่นมณี
ครับ
ราชประชานุเคราะห์42 โอ้โห
ครับ
นี่ผลงานถือว่าต้องบอกว่าร้อนแรงมาก
ครับ
ในมวยรอบครั้งนี้
ครับ
นะครับ และการฟิตซ้อมเนี่ย เราซ้อมอยู่
ดาบรันสารคามครับ
อ่า ซ้อมอยู่ค่ายผู้กองรันนะปั้มกับใครบ้าง
ครับ ป้องกับเพชรเดินชนครับ
เพชรเดินชน
ครับ
แล้ว
เยอะเลยครับ
หลายตัวเลย แต่ในเวทที่มันไม่ห่างกันก็เพชรเดินชนเนี่ย
ครับ
ลงนวมด้วยปล้ำด้วย
ครับ
ในมวยรอบครั้งนี้เนี่ย เรามีเคยเจอใครมาก่อนก่อนที่เราจะเข้ามวยรอบไหมมีไหม
ยังครับ
ยังไม่ไม่เคยเจอใครเลย แต่เกรดมวยของเราที่เราเจอมาเนี่ยมวยดังๆมีใครบ้าง
ใครวะด่วนเก้าเก้ามั้ง
โดนเก้าเก้าเจอมาแล้ว
ครับ เพชรตวนเป๊
เพชรตวนเป๋เจอมาแล้วเจอโดนเก้าเก้าเป็นไง
ครับ แพ้
แพ้โดนเก้าเก้าแล้วเพชรตวนเป๋อะ
แพ้เหมือนกันครับ
แพ้เหมือนกันแต่ก็เจอกับมวยแบบเกรด
ครับ
A บวกเลยนะ
ครับ
แถวภาคอีสานนะเนาะแล้ววันนี้เจอใครครับ
เจออนันตชัยเล็กครับ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
เป็นไงวางแผนยังไงเขามวยเข่า
ครับ
ดุดันเลยนะ ได้ดูไหมล่าสุดอะ
ดูครับ
เออเป็นไงบ้าง
ก็บู๊ดีอยู่ครับ
อ่า แล้วเรายังไงดี ฝีมือ
ครับ
เราซ้ายหรือขวาเนี่ยซ้ายปะ
ซ้ายครับ
ซ้าย เตะซ้ายต่อยซ้ายนะ
ครับ
เรามีของหนัก
ครับ
เขาเลื้อยแน่เขาชนแน่ เราทำไงดีอะ
เลื้อยมาเจอศอกผมเลย
เหรออ๋อเขาแบบเลื้อยอาจจะมาโดนศอกแล้วนะ
ครับ
คือถ้าโดนศอกก็พลิกเกมได้
ครับ
สู้ได้ไหมวันนี้คิดว่าสู้ได้ไหม
ได้ได้ครับ
ได้เนอะ
ครับ
วันนี้ลดเท่าไหร่ครับน้องชาย
สองโลครับ
ทั้งหมดคือลดสองโลวันนี้วันนี้เอาวันนี้
เอาวันนี้ลดเจ็ดขีดครับ
ศูนย์จุดเจ็ด
ครับ
สบายสบายปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบเจ็ดปีครับ
จากจังหวัด
ยโสธรครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบโลครับ
อ่าฝากแฟนมวยหน่อยฝากแฟนมวยหน่อย
ก็ ฝาก FC ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับน้องชาย
สวัสดีครับ ผมอนันต์ชัยเล็กปอพิคเนตครับ
ครับ วันนี้ก็ตัดเชือกมวยรอบ
ครับ
ชกคู่สองหรือสาม
คู่สอง
ครับ อาชัยเล็กเจอใครครับ
เจอกับมังกรเพชรครับ
อ่า ซ้อมเขาซ้อมอยู่ดาบรันเลยเนอะ
ครับ
เราซ้อมอยู่ไหนครับ
ต่อโชคมีชัยครับ
อ๋อ อยู่กับพี่ตู่สอโชคมีชัย
ครับ
อ่าผลงานในมวยรอบนี้เป็นไงอ่ะก่อนที่จะเข้ามาตัดเชือก
แพ้หนึ่งชนะสองครับ
ครับ แพ้ใคร
แพ้พุทโธครับ
ครับ แล้วก็ชนะใคร
ชนะเพชรพนัสแล้วก็มาชนะพุทโธครั้งล่าสุดครับ
อ๋อ แก้มือได้ด้วย
ครับ
ล่าสุดนี่ก็เดินปั้มเดินตีไม่หยุดเลยอะนะครับ
ครับ
แข็งแรงมากนะครับซ้อมสอโชคมีชัยร่างกายสมบูรณ์
ครับ ครับ
วันนี้เราผ่านน้ำหนักคนแรกของรายการ
ครับ
วันนี้มาเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกพอดีครับ
พอดีเป๊ะเลย วันนี้วางแผนยังไง หรือก็เดินอย่างเดียว
ค่อยดูบนเวทีแล้วกันครับ
อ่า แต่พื้นเพเราเป็นมวยเข่าเนาะไปปล่อยเท่าไหร่น้องชาย
ครับ ห้าสิบสามครับ
อายุเท่าไหร่ปีนี้
สิบเก้าครับ
นะครับ จากจังหวัด
กระบี่ครับ
อ่า ฝากแฟนมวยหน่อยครับ วันนี้ชกตัดเชือก
ฝากเร่งเชียร์เร่งใจให้ผมนะครับ วันนี้ผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
ครับ ซ้อมสอโชคมีชัยนะ โอเค ขอบคุณครับ พักผ่อนน้องชาย